ที่งานแม่งกำลังจะมาเป็น10เป็น20งาน
อย่างนี้เหยียดที่มันจะมาเนี่ย
ผมก็คิดคืออ้าย
มันแรง
คิดตลอดว่าบางครั้งกูอยากอยู่กับเจ้าของ อยากเสพติดความสุขที่เป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องตื่นเช้ามา
มัน
ที่จะคิดเรื่องอันนี้อะไรบ้างแต่ขอให้เป็นสคริปต์ชีวิตของตัวเอง
เข้าใจป่ะ
แต่บางครั้งเพราะว่ามันยังมีเหลือไฟประกายนิดนึง สำหรับผมเป็นอ่าย
ที่ต้องได้ทุกมุม
อยากใส่มันเบิดก่อนกูสิคิดว่ามันหมากมันเบิดแล้ว
จับ
แต่ของเบิดมันเสือกยั่งแบบ
ไอ้เข้าใจ
เบิ้ลก็เลยแบบว่า
เข้าใจ
รุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่เขาคุยกัน
แม่น บานในสำหรับอายเนี่ย มือนี่อายพิสูจน์ให้คนเห็นแล้วว่า อายบ่ได้เบิดบ่ เคยบังไฟบ่ มาก็อีเกียขี้มืออายยังเต็มเลย เพียงแต่ว่ากูบังไฟล้านกูบังไฟแสนกูจุดแค่3 ปีทีนึง กูเคยถือเก็บไว้ในวัดมา10 ปีแล้วเอามาจุดทีนึงก็มี
กูบ่ได้
เข้าใจเปรียบเทียบนะ
กูบ่ได้กูเป็นจังซั่นเลย
เลี้ยวแม่งยีได้บังไฟล้านคือบังไฟล้านผมแค่เป็นแค่บังไฟแสน
อืม
ที่พ่อมีจุดนำก้นอาย
แม่น
แต่ว่าเบิ้ลคิดว่าเจ้าของไปไกลแล้วก็บ่แม่น
อืม
ผมไม่เคยคิดเลย
ไม่เจออะไร
ผมไม่เคยบอกพี่โต้งว่าผมเป็นคนดัง ผมเป็นคนธรรมดามากผมไหว้ทุกคนตั้งแต่คนพาขับรถ พาไปส่งนู่นนี่เบิ้ลสวัสดีค่ะแต่เบิ้ลเป็นคนตลกเข้ากับทุกคนได้ง่ายแบบว่าใครมาหยอกเบิ้ลหยอกเบิ้ล แต่งหน้าต่างๆคือว่าเขาเราอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นคนกันเองกับเขาให้มากที่สุดอย่างเงี้ย เพราะเราจะได้อยู่กับเขาให้มีความสุขโดยที่ไม่ใช่คนดัง
แม่น
แล้วเมื่อนี้เบิ้ลมารายการเป็นที่แรกที่เบิ้ลเห็นว่า ยังมีคนแบบพี่อีกที่แบบที่ไอ้บอกคือตอนไอ้ท่านได้จบรายการมา ผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่อยากจะมาตรงนี้แต่เขายังไม่กล้าเพราะไอ้บอกจากใจไอ้ไงไอ้บ่ได้บอกแทนคนอื่นเด้
อืม อืม
ไอ้บอกแทนคนอื่นตอนหน้าคู่สลาตอนหน้าพี่โนตตอนหน้าพี่สุแต่ไอ้บอกออกจากใจแทนไอ้เองด้วยซ้ำว่า
มันห่วยอีกบักไม้
เพราะงั้นเพราะไอ้ตอนนั้นไอ้บอกคิดไอ้ว่าไอ้อยากมาแล้วไอ้ก็บ่อยากมาไอ้ก็เบื่ออีหลีไอ้ก็บ่กล้าจะคิดออกมาตรงนี้ว่าไม่น่าไอ้บ่กล้าแสดงไอ้ความสามารถของไอ้น่ะ โอ้ยไอ้ตั้งแต่กางเกงยีนตั้งแต่เอายังให้ใจครับของมันการันตีตั้งแต่ยุคเทปยุคแผ่นซีดีแล้วก็ยุค YouTube ไอ้ผ่าน3ยุคมาแล้ว ยุคติดลมบน
น่ารักว่ะ
ของมัน เห็นเธอหนุ่มกางเกงยีนคนเบาปากต่อปากยุคเทปยุคที่มามันของมันยุคแผ่นซีดียุค YouTube ยุคเอาอย่างให้ใจอย่างผมน้องไอ้พามาเบิ้ลเร็วผมจะบอกว่าไอ้ประสบการณ์นั่นแหละบ่ได้หมายถึงว่าไอ้พาอย่างไรแต่ผมเชื่อว่าพี่ผ่านความรู้สึกนั้นมาเยอะแล้ว
อืม
แต่ถึงจะไม่เจอแบบสูงที่สุดหรือว่าน้อยที่สุดแต่ละจังหวะเลือกแต่มันแต่แมนมารีวันมันยังไม่ขี่เกียร์
ยังมีมืออยู่ดิโอ้ยมึงไม้
ยังมีมือ ปีละเทียก็ยังเป็นมือ อย่าไปถือซาว่าจะไปอยู่กับคุ้ยขนาดนั้น
<laughs>
เอามาเฮ็ดสาเอามา ให้คนรุ่นหลังในหัวยังมีคนเฮ็ดเล่นลูกเอื้อนนี่ เหตุผลน้ำน้ำ
มึงมึงมันมึงมัน
นี่ครับมาดูลูกเล่นลูกคอ
มึงมัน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 
มุกนี้พี่แมนหล่อ
ก็โตเนี่ยโตก็เฮ็ดได้แล้ว
เฮ็ดได้แต่ว่า
ที่จำเป็นหยังที่ต้องให้อายเฮ็ดอีก
มันเป็นผมแต่ว่า เหตุผลน้ำเน่า ก็ไป เหตุผลน้ำเน่า เข้ากันไม่ได้เราใช้สี ที่กะยี่เนี่ยมันท่านนี่มีอะไรวะ สี
เบิ่งมันเบิ่งมัน
เจ้าขยาวหอดสันหลังเจ้าคือง่วเนี่ยเจ้าลองเพลง
เบิ่งหมา เบิ่งหมา
เอาอีก มันหายากคนเดียวขยาวสันหลังพี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะวันนี้มา